องค์ตัดไปว่าจงเตือนตนด้วยตนเองเมื่อเราเตือนตัวเราเองได้ข้างในก็จะผ่อนคลายลงเมื่อข้างในผ่อนคลายก็จะรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ชัดเจนขณะที่ฟังอยู่พอเราเตือนตัวเราเองเราดูแลจิตเบาๆดูจิตก็คือการดูแลจิตเราฟังเสียง ธรรมะอยู่ฟังเสียงเรื่องราวต่างๆอยู่เราดูแลจิตเบาๆเตือนตัวเองเบาๆข้างในไม่ได้คิดอยู่ในหัวสมองแต่เตือนอยู่เบาๆที่จิตข้างในเราจะเห็นอาการที่มันจากที่ฟังแล้วกระโจนออกมาฟังทางหูเนี่ยเห็นอาการค่อยๆคลายคลายออกมาเบาๆพอเห็นอาการค่อยๆคลายออกมาแล้วมันจะกลับมาที่จิตของมันเองที่เราเตือนเบาๆ แล้วเราจะรู้สึกข้างในมันก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะแสดงอาการเกิดดับนุ่มนวลสบายบายนี่ก็เรื่อเห็นการจางคลายของมันหรือแม้แต่จะมองใครมองเรื่องราวต่างๆอยู่เราก็เตือนว่าดูแลจิตเบาๆจะมองลูกค้าคนเดินเข้าเดินออกดูแลจิตเบาๆเราก็เ็นอาการที่มันคลายลงตาก็มองอยู่แต่ข้างในผ่อนคลาย เราก็จะเห็นเรื่องราวชัดเจนขึ้นแม้แต่มีความคิดอยู่กำลังคิดกำลังกังวลเรื่องงานดูแลจิตเบาๆเราก็จะเห็นอาการที่คลายออกจากความคิดนั้นแล้วมันก็กลับมาที่จิตเบาๆสบายๆแม้ร่างนี้นั่งแล้วปวดแล้วเมื่อยดูแลจิตเบาๆเตือนเบาๆเราจะเห็นอาการที่เป็นคลายจากการที่เจ็บ เกาะความเจ็บอยู่มันจะคลายเข้ามาเบาๆดังนั้นการมองก็มีอยู่ฟังก็มีอยู่มีความคิดก็มีอยู่เจ็บปวดร่างกายก็มีอยู่เห็นไหมว่าเราไม่ได้หนีเรื่องราวไม่ได้หนีปัญหาใดๆแต่ที่ฝึกจิตเนี่ยเพื่อคลายการยึดติดไม่ได้กระโจนออกไปไม่ได้กระโจนไปแก้ปัญหาแต่คลายการยึดติด แล้วเห็นปัญหาชัดเจนขึ้นเหมือนเมื่อกี้ที่ส่งกระแสกันบอกเอ๊ถ้าเราส่งกระแสเราเกร็งกระแสแล้วก็จะค้างคนรับกระแสก็จะรู้สึกถึงโอ้ยกระแสนี่ไม่ไม่ราบรื่นไม่นุ่มนวลมีความกระด้างขาดความต่อเนื่องแต่พอเราคลายรู้สึกผ่อนคลายขึ้นพอผ่อนคลายขึ้น กระแสที่ส่งไปก็จะนุ่มนวลคนรับกระแสก็จะนุ่มนวลสบายขึ้นเนี่ยนี่คืออาการที่จากเกร็งแล้วคลายออกมาแม้พิมพ์คอมพิวเตอร์พิมพ์มือถือเล่นเกมอะไรก็ตามเราเกร็งโดยไม่รู้ตัวเตือนข้างในเบาๆดูแลจิตเบาๆนิดเดียวเราจะเห็นอาการที่มันค่อยๆคลายกลับมาเองเหมือน่อกี้ที่เตือนกันพอเตือนปุ๊บเราคลายเราก็เฮ้ยสบายรับกระแสก็เช่นเดียวกัน พอรับกระแสถ้าเราเกรงมันก็เหมือนต้านกระแสอยู่แต่พอเราคลายปุ๊บกระแสดีๆที่ส่งมาก็เราก็รับชัดเจนข้างในเราก็นุ่มนวลสบายบายนี่ก็เรียกว่าผ่อนแล้วคลายถ้าตึงตึงคือกระโจนเข้าไปแล้วมันก็เลยตึงพอตึงมันก็เลยเคยรียดพอผ่อนแล้วคลายแล้วขายเก้าอี้นี่ก็เช่นเดียวกันเราสังเกตว่าถ้าคนนั่งเก้าอี้แล้วพอเค้านวดเก้าอี้ปุ๊บลุกกลิ้ง มันก็เหมือนมีอาการต้านกับเก้าอี้นี้อยู่รู้สึกได้แหละแต่เขาทําเก้าอี้นี้ให้พอเอนลงไปทําไมเอนเพื่อให้มันร่างกายในเกิดการผ่อนแล้วคลายขึ้นยกเก้าอี้ให้สูงขึ้นอีกให้ผ่อนแล้วคลายขึ้นในทุกๆส่วนพอผ่อนคลายเสร็จลุกกลิ่งจะเป็นแบบไหนระบบจะมีการนวดยังไงเขาก็จะซึมซับกระแสของระบบนั้น,นได้ชัดเจนแต่ต้องให้เกิดการผ่อนคลายก่อน เช่นเดียวกันพอเราเตือนว่าดูแลจิตเบาๆเราดูแลคนอื่นข้างนอกแต่ข้างในเราก็เตือนตัวเองดูแลจิตเบาๆนี่เรียกว่าทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทถ้าเราดูแลคนอื่นอย่างเดียวเหมือนเมื่อกี้ที่บอกเราก็จะเครียดกังวลแต่ถ้าเกิดเราดูแลจิตไปเบาๆเราก็ไม่เครียด ทั้งที่ข้างนอกเราดูแลคนอื่นแต่ข้างในเราดูแลจิตตนเองไปด้วยเราก็ไม่เครียดเราก็สบายพอเราสบายจะอยู่กับครอบครัวจะอยู่กับที่ทำงานเราก็อยู่ได้อย่างราบรื่นแต่ถ้าเกิดเราดูแลข้างนอกอย่างเดียวเราวงลูกวงที่ทำงานทั้งหมดพอที่สุดเราเครียดกลับบ้านเครียดครอบครัวแตกแยกทำงานเสร็จกลับบ้านเสร็จเอาเครียดจากที่ทำงานลงที่บ้านอันนี้พอที่บ้านเครียดก็กลับมาที่ทำงาน ดูเหมือนจะใช้ได้เรียกว่าขยันทํางานแต่เครียดนี้สุดท้ายก็กลายเป็นเสียหายที่หลังนี่เราทําดีที่สุดแล้วนะแต่ที่สุดก็พังเราก็เลยกาว่าเพราะคนนั้นเพราะคนนี้แต่พอเราดูแล bon. คนอื่นไปด้วยดูแลที่บ้านไปด้วยดูแลจิตไปด้วยดูแลที่ทํางานไปด้วยดูแลจิตไปด้วยดูแลครอบครัวไปด้วยดูแลจิตไปด้วยดูแลประเทศชาติดูแลชุมชนสังคมดูแลจิตไปด้วย ข้างนอกเราก็ดูแลเขาเรียกว่าเรามีการตั้งความหวังตั้งความปรารถนาไว้ให้มีความสุขนะที่ทำงานอยู่ก็มีความสุขครอบครัวมีความสุขประเทศชาติมีความสุขนี่คือตั้งความปรารถนาตั้งความหวังแสดงว่าเรามีคำตอบให้ตัวเองสังเกตตรงนี้ดีว่าเรามีคำตอบให้ตัวเองคือให้มีความสุขเราไม่ต้องไปถามไข่เพราะเราต้องการให้ครอบครัวที่ทำงานประเทศชาติที่เราอยู่มีความสุข เราให้คําตอบตัวเองแล้วเราก็กลับมาดูแลจิตข้างในเป่าๆข้างในเราก็เลยมีความสุขไปด้วยแล้วเราก็ทําตามเหตุอยู่ที่ทำงานเราก็ดูแลติดต่อลูกค้าอยู่กับครอบครัวเราก็ส่งกระแสที่ดีไปตลอดนี่เขาเรียกว่าตั้งความหวังแต่ไม่ได้คาดหวังแต่ถ้าเกิดคาดหวังเกิดอะไรขึ้นถ้าคาดหวังเราก็จะให้ทุกๆคนเป็นได้ดังใจแล้วก็จะรอคอย ที่บ้านน่าจะเข้าใจเรานะคนนี้น่าจะเข้าใจนะคนคนน่าจะอย่างนี้น่าจะอย่างนี้เราคาดหวังรอคอยทุกคนให้เป็นได้ดังใจคนอื่นเขาก็คาดหวังเราเคยคาดหวงังกันไปคาดหวังกันมาทุกคนเลยไม่เป็นตัวของตัวเองแต่พอทุกคนดูแลจิตสิบคนร้อยคนทั้งประเทศด,ดูแลจิตตัวเองเราก็มีความสุขความปรารถนาที่ตั้งไว้ไว้ทุกคนมีความสุขเราก็ตั้งไว้แล้วเราก็ส่งแต่กระแสะความสุขใครมาใกล้เราก็มี ความสุขไปเองแต่ไม่ได้คาดหวังไม่ได้รอคอยว่าเขาเมื่อไหร่เขาจะมีความสุขเหมือนเมื่อกี้ส่งกระแสกันเราบอกให้เขาผ่อนคลายพอเขาผ่อนคลายแต่เราไม่ได้คาดหวังกระแสเราก็ยังเป็นกระแสสบายที่ส่งไปเขาก็คลายได้ง่ายเพราะเขาอยู่ใกล้เราแล้วเขาก็รับความสุขได้ง่ายขึ้นเราก็จะกลายเป็นห้องแอร์ที่ใครมาอยู่ใกล้ๆเราก็จะสบายผ่อนคลายง่ายขึ้นดูแลจิตง่ายขึ้นพอดูแลจิตง่ายขึ้นทุกคนดูแลจิตพร้อมกัน นี่แหละพลังแห่งความรักสามัคคีก็จะเกิดขึ้นทั้งประเทศพอมีความสามัคคีก็จะมีความสุขจากจิตภายในนั่นเองกุศลที่เราได้ปฏิบัติธรรมด้วยจิตภายในพวกเราทั้งหลายก็ได้ร่วมบุญกันทั้งในโครงการธรรมะสัญจรที่ผ่านมาสิบโครงการได้ปิดโครงการเรียบร้อยทั้งคุณแอนสิริสลาองค์ติดานนน และพวกเราชาวเลสเตอร์ก็ถือว่าได้ร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลพัทรมหาราชานุสร์ซึ่งเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลจุฬาพรเพื่อช่วยผู้ป่วยมะเร็งให้มีที่รักษาที่ดีมีประสิทธิภาพเพื่อระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่9ของพวกเราหลังจากเสร็จโครงการนั้นก็ได้มีโครงการทำบุญไปในที่วัดต่างๆทอดกรถินภายในเวลาหนึ่งเดือน เป็นช่วงเวลาแห่งกระถินก็ได้ไปในที่ต่างๆจากหนึ่งวัดสองวัดสามวัดสี่วัดก็ได้กระจายเป็นสิบแห่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแห่งได้ไปร่วมสร้างอุโบสถด,ด้วยกระถินสำหรับสร้างสะพานบริวารทั้งหลาก็ได้เป็นสร้างสะพานด้วยซ่อมแซมบุรณนะอาคารที่อยู่ของวัดไปเป็นแสงสว่างเป็นโคมไฟต่างๆให้เปิดแล้ว ไม่ต้องเสียเงินเพราะเราใช้เป็นโซล่าเซลล์ปกติเราเอาไฟไปถายวัดแต่เราไม่ได้ขายค่าไฟวัดก็ต้องไปจ่ายค่าไฟอีกแต่นี่เราทําเป็นโซล่าเซลล์ไปเลยพอตอนเย็นพอมืดปุ๊บไฟก็ติดเองเช้าก็ดับเองไม่ต้องเสียค่าไฟเปิดได้ตลอดทั้งคืนทั้งวันเวลามีภัยพิบัติมาปกติไฟดับหมดเลยแต่นี่ไฟสว่างเดินไปไหนก็ไม่น่ากลัวเพราะว่าทั่วเมืองดับหมดแต่ไฟสว่างไฟที่เราถวายไป ก็เป็นประโยชน์ทำเป็นที่กรองน้ำให้วัดต่างๆในงานกระถินพระก็มีน้ำดื่มสะอาดปกติพระจะบวชก็จะมีที่กรองน้ำเล็กๆแต่นี่เราทำที่กรองน้ำวันหนึ่งผลิตน้ำได้สองพันลิตรแค่1ิบาทก็เท่ากับสอง0,000ื่นบาทต่อวันเดือนหนึ่งสามสิบวันก็หก0ส0บาทปีหนึ่งสิบสองเดือนก็เจ็ดล้านบาทต่อปีนี่เราถวายเครื่องกรองน้ำไปเฉยๆแค่นี้แหละแต่ทำให้ทางวัดเนี่ยประหยัดเงินไป เจ็ดล้านกว่าบาทประหยัดก็คืออะไรทําให้เกิดเงินน่ะหมุนเวียนในระบบเพราะว่าคนที่มาที่วัดเนี่ยไม่ต้องไปซื้อน้ําพอไม่ต้องไปซื้อน้ําเงินก็เลยมีเหลือพอทุกคนไม่มีเงินเหลือเงินก็สะพัดอยู่ในหมู่บ้านชุมชนครอบครัวเห็นไหมว่าเราไม่ได้ส่งเงินไปเราส่งเครื่องกองน้ําไปแต่ทําให้เงินหมุนเวียนในระบบแค่เนี้เจ็ดล้านกว่าบาทต่อปีนี่เขาเรียกว่าเราก็ทําบุญ ให้เขาพึ่งพาตนเองได้ให้ระบบไฟเขาก็พึ่งพาตนเองได้ร่วมสร้างสะพานก็ให้พึ่งพาตนเองได้สิบกวัดและที่ต่างๆที่ได้ร่วมกันสร้างเราน้อมบุญกุศลน,นี้ที่คุณแอนสิริสลาองค์ติลานนทและพวกเราชาวเลสเตอร์ได้กระทำดีแล้วและได้ร่วมสร้างโรงพยาบาลจุฬาพรเพื่อศูนย์การแพทย์พัทะมหาราชานุสร์ น้อมกุศลนี้ให้ถึงแก่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้วก็ดีให้มีส่วนแห่งกุศลนี้ด้วยให้ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วให้มีส่วนแห่งกุศลนี้เทวดาที่คุ้มครองอยู่รอบกายรอบสถานที่นี้บริษัทเลสเตอร์ที่บ้านที่ทำงานทั่วทั้งสิบทิศได้อนุโมทนากุศลที่เราได้ฝึกจิต และรวบุญกุศลในกระถินที่ผ่านมาในการนี้ทั่วทั้งสิบกวัดและที่ต่างๆให้มีความสุขให้มีความสุขเราทำบุญมีการให้ความสุขก็เกิดขึ้นมีกุศลเพราะเราสละการยึดติดทำให้ดวงจิตผ่องใสจิตข้างในแล้วก็เปิดขึ้นเราทำไปเนืองๆตลอดบุญนั้นจึงเป็นบารมี เพราะเราทําให้เนื่องๆกระทําให้มาเป็นรากฐานที่มั่นคงจิตข้างในจริงมั่นคงเพราจิตมั่นคงข้างในก็สว่างสวยัยไม่วอกแวกแสงสว่างแห่งจิตก็คงที่พอาคงที่ก็เห็นทางชัดเจนเมื่อแม้จากโลกนี้ไปเรามีแสงสว่างแห่งปัญญานำทางทางเดินชีวิตเราก็สว่างสวยัยเราจุดให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง แทนที่เราเดินไปคนเดียวเราเดินไปพร้อมๆกันด้วยความสว่างสวัยแห่งดวงจิตด้วยแสงสว่างแห่งปัญญาทางเดินชีวิตเราก็พบสันติสุขภายในนั่นเองก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามไม่ต้องรีบปืมตาเราตั้งจิตกลางหนะ้าอกกว่ากลับเบาๆตั้งจิตกลางหนะ้าอก,กว่ากลับเบาๆก็ค่อยสูดหายใจยาวๆขึ้นนิสมองช้าๆ ซึมซับกระแสะลงมาที่จิตแผ่ไปทั่วร่างให้มีความสุขเบาๆสูดหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งนุ่มนวลสบายๆขึ้นไาที่สมองซึมซับกระแสะลงมาเบาๆที่จิตแผ่ไปทั่วร่างช้าๆสูดหายใจครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่นเบาๆแล้วค่อยืดตัวสบายๆายซึมซับกระแสะลงมาที่จิตแผ่ไปทั่วร่างให้มีความสุขค่อยๆลืมตาเบาๆสบายๆ ตาทอดต่ำไว้ตามองข้างนอกข้างไหนก็ดูแลจิตเบาๆปรับสายตาให้สูงขึ้นช้าๆดูแลจิตข้างในเบาๆสูดอีกครั้งหนึ่ง,งหน้านิดนึงปรับกระแสะจากกระแสะที่นิ่งให้เป็นกระแสะสดชื่นเบาๆแล้วค่อยซึมซับกระแสะลงมาช้าๆสักสองสามครั้งเราขยับร่างเราเบาๆสบายๆายเราเดินทางท่องเที่ยว เที่ยวสนุกเพราะเรามีเงินเที่ยวแต่ที่สุดถ้าเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวจนเบื่อแล้วเบื่อเพราะเที่ยวจนทั่วก็แบบหนึ่งเบื่อเพราะไม่มีตังเที่ยวแล้วเราที่สุดก็ต้องกลับบ้านถ้าเรามีบ้านกลับก็โชคดีถ้าหาบ้านกลับไม่ได้เราก็เขวงควางเที่ยวอาจจะไม่สนุกเช่นเดียวกันพวกเราเป็นนักท่องเที่ยวในวัตะสงสาร เราเลยต้องมีบุญกุศลเพราะเราต้องเดินทางอีกไกลที่เราสร้างบุญกุศลเพราะเราต้องเดินทางเราต้องท่องเที่ยวต่อเพราะเราเป็นนักท่องเที่ยวเรามีบุญกุศลเราก็ยังเที่ยวมีความสุขแต่ถ้าบุญกุศลไม่มีการเที่ยวเราก็ลําบากคันนี้เราจะหาที่พักเราหาไม่เจอเพราะเรากลับบ้านไม่ถูกพระพุทธองค์นะสอนทางกลับบ้านให้กับทุกคนที่ยังเหนื่อยยากที่ลำบากในวัฏฏสงสารที่ฟังคุณหมอเล่าว่า เขากล็ลาบากเพราะฉะนั้นเราสอนทางกลับบ้านพระพุทธองค์สอนนิพพานอริยมรรคเป็นหนทางกลับเข้าสู่พนิพพานคือบ้านที่ปลอดภยัยแม้ปัจจุบันเราก็กลับบ้านได้กลับบ้านภายในเขาเรียกว่าสันติสุขแม้ต้องจากโลกนี้สิ่งที่ฝึกไว้นี่แหละจะติดตามตัวเราไปเป็นบ้านที่ปลอดภยัยในยามที่เราลำบากในวัฏสงสารหรือเราเบื่อแล้วเราจะได้มีการ กลับบ้านที่ปลอดภัยบ้านไม่สนุกแต่เป็นสุขเพราะปลอดจากภัยทั้งปวงนั่นเองจเจริญในธรรมทุกๆคนด้วยกุศลบุญบารมีวันนี้เรามาร่วมกันฝึกจิตร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ให้ทุกคนได้มีดวงตาปัญญาสว่างสวัยมีความสุขคนทุกพบสุขที่แท้จริงด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จากจิตที่ฝึกดีแล้วเธอ มาสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นสิริมงคลแก่พวกเราไปพร้อมๆกันอาระหังสมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาก้าโตภะคะวตาธโมธัมมังนะมัสสามิ สุปติปันโนภะควะโตสาวะกะสังโฆสังขังนะมามิจเจริญในธรรมชโชคดีพระธรรมนำทาง